กองบรรณาธิการนิตยสาร Time Out โหวตให้ปี 2025 กรุงเทพมหานคร รั้งอันดับ 2 จาก 50 เมืองที่ดีที่สุดในโลก และถนนบรรทัดทอง ติดอันดับ 14 จาก 30 ถนนที่คูลที่สุดในโลกนะคะ ก็เพราะบรรทัดทองจัดเป็นย่านรวมอาหารหลากหลายทั้งคาวหวาน ถูกใจนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยทำให้ช่วงเย็นจนถึงค่ำของทุกวัน จะคาคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ยืนต่อคิวซื้ออาหารแต่ด้วยคนต่อคิวเป็นจำนวนมากบางร้านทำให้ที่ผ่านมาเรื่องของการค้าขายบนทางเท้า เป็นปัญหาหนึ่งที่กรุงเทพมหานครต้องแก้ไข โดยใช้ทั้งหลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ ด้วยการส่งเทศกิจไปจัดระเบียบ ยกจับปรับ หรือแม้กระทั่งขอความร่วมมือด้วยวาจา ให้ช่วยกันปรับหน้าร้านของตนเอง ไม่ให้เกินขอบเขตที่สำนักงานเขตแจ้งไว้ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์หลายครั้ง ก็คือภาพของคลองที่ติดกับถนนบรรทัดทอง มีสภาพเน่าเหม็น น้ำในคลองมีสีดำสนิท เหตุจากมีผู้ประกอบการบางส่วนทิ้งสิ่งปฏิกูลและเศษอาหารลงในคลอง แม้สำนักงานเขตปทุมวันจะคอยลงพื้นที่แก้ไขด้วยการดักจับผู้ลักลอบทิ้ง ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. 2535 รอบรั้วมหานครนะคะ ลงพื้นที่สำรวจล่าสุด ก็พบว่าภาพคลองย่านบรรทัดทอง ยังคงพบเห็นคราบน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำ สีของน้ำก็ยังมีสีดำค่ะ ดูไม่รื่นรม เช่นเดียวกับกลิ่นนะคะ ที่ยังมีรอยเตะจมูกเป็นระยะค่ะ รวมถึงนะคะก็ยังมีการฝ่าฝืนจอดรถจักรยานยนต์บนทางเท้า ตู้จ่ายไฟของการไฟฟ้า หรือแม้แต่ตู้ไปรษณีย์ก็ยังถูกขีดเขียนสกปรกไม่สะอาดตาค่ะทำให้หลายคนเริ่มมองนะคะว่าการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของไทย ไม่ควรมองเพียงแค่เม็ดเงิน หรือการสร้างชื่อให้นักท่องเที่ยวรู้จัก แต่ควรพัฒนาให้ครบวงจรค่ะ เพื่อสร้างความประทับใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้อยากกลับมาเที่ยวซ้ำขณะเดียวกันชุมชนหรือคนในพื้นที่ก็ต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาในครั้งนี้ ให้สมมงกับตำแหน่งที่เราได้รับค่ะ